สันธนะบุกถามชาดาจับบ่อนยักย้ายบางใหญ่ทำไมถึงทำกับเขาได้ สันธนะบุกมหาดไทยถามชาดาปมบุกจับบ่อนบางใหญ่ทำไมถึงทำกับเขาได้ทั้งที่รู้จักกันมานานลั่นไม่กลัวถ้าจะโดนฟ้องกลับ วันนี้ 22 มีนาคม 67 ที่กระทรวงมหาดไทยนายสันธนะประยูรรัตน์อดีตนายตำรวจสันติบาลเดินทางมากระทรวงมหาดไทยเพื่อขอเข้าพบนายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยหลังจากที่กรมการปกครองบุกจับบ่อนพนันขนาดใหญ่ที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีให้สัมภาษณ์สื่อถึงกรณีดังกล่าวว่าตนเดินทางมามีเจตนาดีเพื่อมาพูดคุยกับนายชาดาเป็นการส่วนตัวถึงการบุกจับบ่อนพนันบางใหญ่อยากรู้คือการบุกจับครั้งนี้เป็นการหลอกให้ผู้บัญชาการจับลูกน้องหรือลูกน้องหลอกเจ้านายไปจับเสี่ยนกเขาเจ้าของบ่อนอ้างว่ารู้จักกับนายชาดา เป็นการส่วนตัวรู้จักมานานทำไมถึงไม่มีการส่งสัญญาณมาให้ก่อนบุกจับนายชาดาจะปฏิเสธไม่ได้ว่ามีส่วนรู้เห็นเป็นพวกกันทำไมถึงช่วยกันไม่ได้ ผมไม่โอเคกับนายชาดาตั้งแต่กรมการปกครองเข้าบุกจับตนเลือดขึ้นหน้ายืนยันไม่ใช่การช่วยเหลือผู้กระทำความผิดแม้ผมจะเป็นประชาชนตัวเล็กๆไม่มีตำแหน่งใจมันไม่ได้ตนก็ไม่รู้จะคบกันไปทำไมเพราะเสี่ยนกเขากับนายชาดาไม่ต้องพูดว่ามีความสัมพันธ์ขนาดไหน เมื่อถามว่าเป็นการหักหลังใช่หรือไม่นายสันธนะกล่าวว่าตนไม่รู้ว่าใครหักหลังใครสังคมต้องรับรู้เรื่องนี้เป็นเรื่องภายในบ้านต้องคุยกันแต่วันนี้ต้องตลบมุ้งคุยกันแล้วว่าเรื่องถึงขนาดนี้ได้อย่างไรย้ำว่าตนไม่ได้มาแสดงความเห็นใจเสี่ยนกเขาแม้ว่าจะเป็นลูกพี่ก็ตาม เมื่อถามว่าการเดินทางมาพบนายชาดาครั้งนี้เป็นเพราะเสี่ยนกเขาและลูกน้องถูกจับหลายคนจึงต้องมาออกตัวในวันนี้ใช่หรือไม่นายสันธนะกล่าวว่านักพนันไม่ได้กลัวถูกตำรวจหรือกรมการปกครองจับพวกเขามั่นใจในตัวเจ้าของบ่อนเพราะมันเป็นความรับผิดชอบหากถูกจับศาลก็จะสั่งปรับเจ้าของพร้อมทั้งจ่ายค่าเสียเวลาให้กับนักพนันนี่คือโลโก้ของเจ้าของบ่อน เมื่อถามว่าบ่อนแห่งนี้ไม่เคยถูกบุกจับเพราะมีแบ็คดีใช่หรือไม่นายสันธนะกล่าวว่าเสี่ยนกเขาเคยบอกเพียงแค่ว่าแข็งโป๊กส่วนจะเป็นคนมีสีหรือไม่นั้นนายสันธนะถามกลับว่าไม่รู้สิคนชื่อชาดามีสีหรือไม่ตนไม่กังวลหากนายชาดาจะฟ้องร้องตนพร้อมท้าว่าพร้อมที่จะเจอและพูดคุยต่อหน้า ส่วนการที่นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกว่าหากเป็นคนที่อยู่ในกระทรวงมหาดไทยอยู่เบื้องหลังบ่อนพนันเป็นเรื่องเพ้อเจ้อนายสันธนะถามกลับว่าเพ้อเจ้อใช่หรือไม่ทุกวันนี้ตนไม่เคยกินยานอนหลับ นายอนุทินคุณเป็นเจ้านายโดนลูกน้องหลอกหรือไม่หรือลูกพี่ไปจับบ่อนลูกน้องจะอยู่กันอย่างไรเพราะการเมืองนายอนุทินและนายชาดามีความสนิทสนมกันกระทั่งได้มานั่งเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทยถูกมอบหมายให้ดูแลผู้มีอิทธิพลในประเทศและใครคือผู้มีอิทธิพลตัวจริง ยืนยันหรือไม่ว่าบ่อนบางใหญ่เกี่ยวข้องกับนายชาดานายสันธนะบอกว่าให้ไปถามเสี่ยนกเขาต้องดูข่าวอยู่แล้ว 1,000,000% จะได้เข้าใจว่าใครทำอะไรยังไง นายสันธนะชี้แจงอีกว่าแต่ละเดือนบ่อนแห่งนี้มีรายได้เดือนหนึ่งเป็นร้อยล้านเสี่ยนกเขาก็มีการดูแลคนที่อยู่เบื้องหลังเจ้าของบ่อนรู้จักกับนายชาดาแบบไม่ธรรมดาเคยไปกินเที่ยวกันก่อนจะมีบ่อนแค่พอมีบ่อนก็อาจจะมีการให้กันมากขึ้นตนยังไม่รู้ตัวเลขที่ชัดเจนเพราะตามมารยาทจะไม่ถามกันแต่เชื่อว่าบ่อนแห่งนี้ถ้าจะให้คนที่อยู่ในตำแหน่งกระทรวงมหาดไทยต้องให้หลัก10 ล้านขึ้นไป นายสันธนะฝากถึงนายชาดาด้วยว่าชาดาทำไมถึงทำกับเขาได้